ปวดท้องไม่หายเท่ากับโรคร้าย หลายๆคนมีความกังวลแล้วก็กลัว เพราะว่าอาการปวดท้องของตัวเองไม่ดีขึ้นสักทีนะคะ ในแผนปัจจุบันเราเนี่ยเราก็จะหาโรคเป็นหลักก่อนนะว่ามันมีโรคอะไรไหม มีการรักษาเฉพาะไหมนะคะ อย่างเช่นในบางคนมีโรคจริงๆ อย่างเช่นเป็นนิ่วนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีก้อนมีเนื้อร้ายจริงๆนะคะ แต่มันไม่ใช่สาเหตุทั้งหมดนะคะ ในบางคนฟังก์ชันหรือการทำงานของมันผิดปกตินะคะลำไส้บีบตัวเยอะเกิน หรือบางคนมีความรู้สึกไวกว่าปกติ กลุ่มนี้ก็อาจจะทำให้เป็นสาเหตุของอาการปวดไม่หายสักทีได้นะคะ ในคนกลุ่มสุดท้ายเนี่ย
พวกนี้มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเป็นเรื่องของสารสื่อประสาท เราก็จะใช้ยารักษาสารสื่อประสาท
เป็นพวกยานอนหลับนั่นเองนะคะ ในการรักษานะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดความเครียดอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าบางคนเนี่ยบอกว่าทำไมไปหาหมอไม่เจอโรคสักที เพราะว่าแผนปัจจุบันเราดูว่าเฮ้ยมันมีรอยโรคให้เห็นไหม ถ้าไม่มีนะคะ ส่วนใหญ่เราจะโทษเป็นโรคของฟังก์ชันกันหมดเลยนะคะ
กลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะได้ยาตามอาการ เมื่อยาหมดฤทธิ์ก็เป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ
ถ้ายังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมอาการก็ไม่หายเหมือนเดิมค่ะ คุณก็ควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่ยังไม่เป็นโรคนั่นเองค่ะ
โรคทางเดินอาหารส่วนใหญ่เกี่ยวกับพฤติกรรม อาหาร แล้วก็ความเครียดค่ะ
ถ้าใครชอบสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดใจกดแชร์และกดติดตามหมอเนหรือใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้นะคะ